สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Loveis Drip Coffee นะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เครื่องคั่วกาแฟนี่ครับ มันเป็น อะไรนะ เครื่องคั่วป๊อปคอร์น ผมเห็นใน YouTube เขา ซื้อมาลองคั่วกันนะครับ ก็เห็นว่าคั่วได้นะครับ ผมก็เลยลองซื้อมาบ้าง ซื้อมาใน ในเว็บออนไลน์นะ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น เครื่องคั่วป๊อปคอร์น นี่ประมาณนี้ครับ แต่เห็นเขาเอาคั่วกาแฟได้กันเลยลองมา ซื้อมาลองใช้ดูมา เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ นี่ครับ ตอนซื้อมามันก็ยับยับพังๆแบบนี้เลย แกะดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะเป็นคู่มือ Popcorn Maker ก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย โอเค เราไม่ใช้หรอก ทิ้งไป กล่องก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่นี้ก็ทิ้งไป นี่เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า แกะออกมาครับ มาตัวเครื่อง อะไรนี่ ตัวตักกาแฟ ตัวอะไรไม่รู้หนึ่งอัน แล้วก็นี่เป็นตัวเครื่องครับ ก็หุ้มพลาสติกมาเนาะ อุปกรณ์ก็ก้องแก้งก้องแก้ง สวิตช์เปิดปิด ปลั๊กก็เป็น ปลั๊กสองตา แบบนี้ ง่ายๆ เก็บพลาสติกก่อนกรอบกัน ดูดีดูดีใช้ได้ อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งน่าจะเป็นฝาปิด อืมเป็นฝาปิด กันป๊อปคอร์น กระเด้งออก นี่ครับ พลาสติกใสๆบางมาก บีบแรงๆนี่แตกแน่นอน อ่านี่ลองประกอบกัน อืม แค่นี้ละมั้งนี่ อันนี้มาปิดทำไมไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ เทป๊อปคอร์นใส่ เท ข้าวโพดอ่าใส่ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ปิดไว้ แล้วเครื่องก็จะทำงานแล้วก็มันก็จะเด้งออกมาถ้าเป็นป๊อปคอร์น แต่ถ้าเป็นกาแฟน่าจะ ร้อนอยู่ข้างในนี้แหละ โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมมีกาแฟอยู่ถุงหนึ่งนะนี่เป็นสารกาแฟนะครับนี่ครับ สารกาแฟ เดี๋ยวจะลองคั่วดูครับสักถุงหนึ่ง ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับทดสอบดูครับครั้งนี้ เดี๋ยวใส่กันเลย ใส่เข้าไปแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ลองดูครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องแล้วก็จับเวลาไปด้วยนะครับเราจะคั่วสัก นาทีครึ่งดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรก่อนเนาะ เครื่องเริ่มหมุนละ โอ้ มีกากกาแฟ ที่ออกมาครับ นี่ครับ เริ่มหมุนแล้วก็เริ่มมีความร้อนนะเนี่ยโอ้นี่ร้อนร้อนครับร้อนเลย โอเคครับผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ กาแฟก็เริ่ม เริ่มเข้มมานิดนึง อืม นี่นี่ กลิ่นเริ่มมาครับกลิ่นเริ่มหอม เริ่มหอมกาแฟคั่วละ ตัวตัวเครื่องก็ร้อนๆเหมือนกันนะครับเนี่ย จับด้านข้างนี้ร้อนเลยครับ ตรงปากนี่ก็ร้อนโอ้โหร้อนใช้ได้เลย ผ่านไปประมาณสองนาทีนะครับเริ่มเริ่มได้ยินแคกแรกแล้ว กาแฟเริ่มแตกแคกที่หนึ่งแล้วครับผม เริ่มจะเป็นคั่วอ่อนแล้วครับ ผ่านไปสามนาทีแล้วครับ อืม โอ้เริ่มมีกลิ่นครับเริ่มมีกลิ่น ควันเริ่มออก กาแฟเริ่มคั่วแล้วครับ ควันเพียบเลยประมาณสามนาทีครับตอนนี้สามนาทีครึ่งไปละ ตอนนี้ครบ จะครบสี่นาทีแล้วครับเดี๋ยวจะลองหยุดที่สี่นาทีดูว่า เราจะได้คั่วอะไรครับตอนนี้น้ำมันออกมาเยอะมากสี่นาทีแล้ว อืมเดี๋ยวลองเทกาแฟดูครับ ร้อนร้อน โอ้โห ข้างในนี่โอ้โห น้ำกาแฟครับ น้ำมันกาแฟเต็มเลยครับ นี่ดูจากระดับการคั่วสี่นาทีครับ สี่นาทีการคั่วเข้มไปเลยโคตรดำปี อืมน่าจะ น่าจะใช้เวลานานไปไฟมันควบคุมไม่ได้ครับ อุ้ยร้อนร้อน นี่ครับ สี่นาทีเป็นคั่วเข้มเลยครับน้ำมันออกเพียบเลย มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลอง คั่วสักประมาณสักสองนาทีพอเนาะ มีกาแฟเก่าอยู่ครับทดสอบไปได้ครับ กาแฟสวยๆเลยครับเก็บไว้นานอยู่ มาลองดูครับ ตอนนี้จะลองสัก สองนาที มาลองใหม่ครับเดี๋ยวจะลองสักสองนาทีเนาะดูซิว่าเราจะได้คั่วอะไรมา โอเคไป ผ่านไปนาทีครึ่งครับเริ่มมีเสียงแคกมาแล้วครับ เริ่มมีเสียงกาแฟเม็ดเม็ดกาแฟแตกมาแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนละ อืม โอ้ร้อนร้อน เอาละครับกาแฟเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว โอเคครับครบสองนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดแค่นี้ก่อนนะครับน่าจะได้ประมาณคั่วอ่อน อืมน่าจะคั่วอ่อนแล้วครับ โอเค อือหือ ควันเพียบเรามาดูกันครับว่าเราจะได้คั่วอะไรมา โอ้ อือหือ โอ้ย ชุดนี้สวยงามครับสองนาทีนิดๆครับ น่าจะเป็นคั่วอ่อน คั่วอ่อนเกือบกลางละคั่วอ่อนค่อนกลางไปอืมสวยครับสีสวยเลยนี่เม็ด สม่ำเสมอมาก โอ้โหสวยเลยครับง่ายๆครับทำแบบนี้ คั่วกาแฟที่บ้าน เอาไว้ทานเองครับ โอ้ร้อนมากร้อนมาก นี่ได้กาแฟดีๆมา ชงกินเองครับคั่วเองกินเองโอเคครับถือว่า ใช้ได้ครับเครื่องสองร้อยกว่าบาท นี่ครับ ตัวนี้เลยครับเครื่องคั่วป๊อปคอร์น ใช้ได้ใช้ได้